สวัสดีกันด้วย วันนี้เราจะมารีวิวอะไรภาษาไทยโลแบบเปิดกล่อง เปิดกล่องมาแค่ เออสี่กล่องเท่านั้นนะฮะ เพิ่งได้เปิดเพิ่มเลยมาดูกันเลย มาดูอันที่เก็บศูนย์นะตัวเริ่มก็ติเกิด ใส่คอนโลเป็นตัวเริ่มเอ้ยเปตราสีสี อย่างนี้ น่าไปดูกันหนึ่งกันต่อเลยส่วนต่อไปก็เป็นอาชีพการนะ ก็เป็นทุกคนนะแล้วก็ใส่ผ้ามา มาตีได้ตีลงห้องเกมแล้วก็ใส่หนูโรแมนนะ ดูเกสองกันดีกว่าใส่เออหน่วยโอเคไปแทนอ๋อบเซิร์ฟมากกว่านะ เพราะว่าเออเราแกะมาสี่กล่องก็จริงแต่หายนะฮะ ไปดูกันเกรดสามกันเลยดีกว่ามาสี่กล่องอืมแล้วก็มีเราคิดว่าก็ไม่มีอะไรมากนะแค่นี้แหละครับ อืมอย่าลืมกด subscribe subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับ